พี่น้องจ้ากราบสวัสดีจ้ามื้อนี้มาพบพ้อกันกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กับบรรยากาศตอนแลงๆเด้อพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็มาสิมาถ่ายมิวสิกสิมาร้องเพลงกล่อมให้พี่น้องแฟนๆได้รับฟังเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงๆ 5 โมงแลงโดยประมาณเนาะพี่น้องอยู่บึงละหานนาของเฮานั่นเองจ้าพี่น้อง ตอนนี้น้ำอยู่บึงละหานนาก็ได้แห้งลงแล้วเด้อจ้าพี่น้องกำลังแห้งเด้อจ้าเพราะว่าบ่มีฝนตกแล้วก็บ่มีมวลน้ำทางชัยภูมิลงมาสมทบเนาะจ้าพี่น้องน้ำอยู่เทิงโคกที่ว่าไหลออกจากบึงไปแล้วก็อยู่ในไหนาทั้งอันที่มันไหลออกเคยไหลออก ตอนนี้ก็กำลังไหลลงในหนองละหานแล้วก็สิไหลออกไปซีแล้วก็สิลงไปทางพุ่นละเนาะพี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเฮาทั้งขอนแก่นเนาะพี่น้องก็กำลังได้รับผลกระทบเด้อพี่น้องอยู่อำเภอเมืองเด้อพี่น้องทั้งอัน ตำบลท่าพระอีหยังพุ่นละพี่น้องทั้งสะพานซีนก่อนสิข้ามไปขอนแก่นหม่องที่น้ำท่วมก็มีความห่างจาก เข้าไปในตัวเมืองประมาณ7กิโลเด้อพี่น้อง จากหม่องที่ว่าน้ำท่วมอยู่อำเภอเขตอำเภอเมืองเข้าไปหาย่านอันเศรษฐกิจอยู่หม่องใจกลางเมืองนั่นห่างกันแค่7กิโลเด้อพี่น้องจ้ะก็บ่เว้าหลายใจห่างพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาร้องเพลงให้พี่น้องรับชมรับฟังเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ต่อไปกัน เดินสายมาเหนือใต้ บ่เคยฮักกับไผ ได้เพียงเว้าพันพาน มาพ้อหนุ่มหนองละหานนอนบ่หลับกินบ่ได้อะไรอายผัดห่างเหิน นอนหลับหลับหัวใจนางเรียกเอิ้นมองหาพี่อยากหนีตาม มุกดาหารเมืองงามข้างแม่โขงสัญญา น้อง กลับจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเหียที่มุกดาหาร ตอนที่น้องนั่งร้าน หัวใจของพี่มันมี โอ้ยพี่น้องจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้าพี่น้องเมื่อกี้นี่ผิดพลาดทั้งเทคนิคน้อยหนึ่งด้วยจ้าพี่น้องเน็ตหลุดจ้าพี่น้องเรามารับชมรับฟังกันต่อเลยจ้าพี่น้องจ๋าก็สิเริ่มเลยเนาะก็สิร้องเพลงกล่อมให้พี่น้องได้รับฟังเลยเนาะจ้าพี่น้อง กลับจากวันแข่งเรือ หัวใจน้องเหียที่มุกดาหารคุยกับน้องตั้งนาน กลับมาถึงบ้านนอนซึมเป็นปี ไม่เป็นอันกินแลอันนอนเลยพี่ รักษาอย่างดี แต่ใจน้องมันยังเหีย โอ้เมืองมุกถิ่นงาม พี่ชวนน้องข้ามฝั่งโค้งนั่งเรือ โอ้รักน้องดังเกลือ ที่มันน้อยค่ารักษาความเค็ม จุดเทียนบูชาอธิษฐานพันเล่ม ให้รักเปี่ยมเต็ม อย่ามีวี่แววว่าเอาแหวง หัวใจเฮียนั่นเป็นแรง หัวใจเฮียนั่นเป็นแรง พี่เอ๋ยเก็บไว้ให้แน่ยาให้ไผยืมต่อแท้ๆใจน้องแม่นหน่วยเดียวยาให้เบี้ยวคืนไว้บักแตงหัว ใจแพงคามันเป็นล้านเฮียลงหานขายก๋วยเตี๋ยวพี่ตั้งแต่มื้อนั้นจำไว้แน่เด้อ พี่น้องจ๋าเป็นจังใดแน่จ้าพี่น้องได้รับชมรับฟังเสียงเพลงจากทัดดาวแล้วพี่น้องเลี้ยงกบกบขันกล่อมเพลงมันลิงอันให้พี่น้องได้ฟังนะพี่น้องตอนนี้ก็เป็นช่วงแรงๆกำลังบรรยากาศกำลังสิง้อยตกดินเด้อพี่น้องจ๋าเบิ่งจ้าดวงพระอาทิตย์กำลังสิตกดินเนาะพี่น้อง งามว่าจ้าพี่น้องจ๋าและบรรยากาศยามแลงจ้าพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็จะลืมเด้อจ้าพี่น้องขันมากก็จะลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทางช่องทัดดาวสาวบ้านนาเด้อจ้าพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งก็จะลืมเด้อจ้ากดกระดิ่งให้ในเด้อจ้าเพื่อที่สิได้อันติดตามรับชมคลิปใหม่ๆเด้อจ้าพี่น้องจังใดก็ต้องขอฝากช่องไว้ในเด้อจ้าเป็นช่องน้องใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า